มาดูเรื่องของพายุโมลาเบที่คาดว่าจะทำให้ทางตอนบนของประเทศเราเนี่ยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งรวมทั้งทางภาคอีสานแล้วก็จะมีผลกระทบไปอีกหลายๆจังหวัดในประเทศของเราด้วยนะฮะตอนนี้หลายแห่งกำลังเตรียมพร้อมในความการรับมือนะครับอย่างที่มุกดาหารทางผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารคุณวีรชัยนาค
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารที่เคารพสูงทุกท่านนะฮะ
มาศนะครับได้เตือน พายุโซนร้อนโมลาเบจะเคลื่อน ตัวขึ้นฝั่งที่เวียดนามและก็จะมีผลกระทบกับจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึง
เป็นที่ทราบกันนะฮะ ว่าเราเนี่ย ประสบ พายุ
30 ตุลาคมท่านก็เตือนว่าให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและลมแรงที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ ส่วนที่นครราชสีมาก็โอ้โหต่อเนื่องเลยนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เขื่อนลำตะคองวันนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนเนี่ยมันอยู่ประมาณ 110% ของความจุก็คือเกินความจุไป 10% ก็ต้องเร่งเพิ่มการระบายน้ำออกจากเขื่อนเท่าตัวนะครับเพื่อที่จะรับมือกับน้ำก้อนใหญ่จากเขาใหญ่อำเภอปากช่องที่จะไหลเข้าเขื่อนเพิ่มขึ้นอีกนะครับแล้วก็ยังพร้อมที่จะรับกับพายุโมลาเบที่คาดว่าจะทำให้เกิดฝนตกในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาในวันพรุ่งนี้ด้วยแต่ว่ายืนยันว่าเขื่อนยังรับน้ำได้อีกกว่า 30 ล้านลูกบาศก์เมตรจนกว่าจะเต็มระดับกักเก็บสูงสุดนะครับน้ำที่ระบายตอนนี้ลงท้ายเขื่อนยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าประตูระบายน้ำเขื่อนคนชุมก่อนจะถึงตัวเมืองเนี่ยกำลังเร่งพร่องน้ำเตรียมรับมวลน้ำจากท้ายเขื่อนแต่เพื่อความไม่ประมาทก็ต้องเตือนประชาชนทั้งในอำเภอสีคิ้วอำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสอและอำเภอเมืองให้เตรียมรับมือกับน้ำล้นตลิ่งและก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ แต่ว่าที่เชียงใหม่ฮะ เช้าวันนี้ในตัวเมืองเชียงใหม่อากาศเย็นครับ
อือหือ
20 องศาเซลเซียสเนี่ยฮะประชาชนต้องออกมาแล้วก็ต้องสวมใส่เสื้อผ้ากันหนาวกันหมอกลงจัดนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นถนน สายเชียงใหม่ดอยสะเก็ดนะครับส่วนยอดดอยอินทนนท์ที่กิ่วแม่ปานนะครับบริเวณกิ่วแม่ปานเหลือ 10 องศาเซลเซียสก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปรับลมหนาวชมพระอาทิตย์ขึ้นรับวันใหม่กันแต่ก็มีทะเลหมอกตามยอดเขาให้เห็นเป็นภาพประทับใจกันไป
ค่ะ อืม ค่ะ ดิฉันสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพายุโมลาเบที่ว่านี้นะคะโมลาเบเนี่ยเป็นชื่อที่ตั้งโดยฟิลิปปินส์นะคะแปลว่าชนิดหนึ่งของไม้เนื้อแข็งเราบอกแบบนี้นะทีนี้เนี่ย
ครับ
พอออกจากฟิลิปปินส์แล้วเนี่ยก็จะลงทะเลจีนใต้นะคะหลังจากนั้นก็จะมาที่เวียดนามที่ลาวแล้วก็ที่ไทยนะคะตามข่าวเนี่ยเมื่อวานนี้ละที่เวียดนามเนี่ยเอาอพยพคนออกเนี่ยหลายแสนคนแล้วคุณผู้ชมและล่าสุดเนี่ยนะคะ10
ครับ
โมงที่ผ่านมาพายุไต้ฝุ่นโมลาเบนะคะประชิดฝั่งเวียดนามแล้วนะคะ ความเร็วศูนย์กลางพายุเนี่ยลดลงมาหน่อยหนึ่งนะคะกำลังเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่จังหวัดกวางหงายอยู่นะคะแต่ว่าไทยเราเองต้องระวังในจุดไหนบ้างนะคะ จุดที่จะต้องระวังหนักที่สุดคือจังหวัดศรีสะเกษนะคะศรีสะเกษเนี่ยนะคะก็คือจะต้องตั้งรับอย่างพร้อมที่สุดแล้วนะคะรองลงมาก็คือจังหวัดรอบๆค่ะคืออย่างที่อุบลอำนาจเจริญบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดรวมถึงยโสธรแล้วก็สุรินทร์รองลงมาก็คือจังหวัดที่อยู่ในโซนภาคอีสานทั้งหมดนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางอุตุนิยมวิทยาเตือนเข้ามานะคะพายุลูกนี้พอเข้าไทยแล้วลดเป็นโซนร้อนเอาเข้าจริงแล้วไม่ใช่เฉพาะภาคอีสานแต่จะกระทบทั้งประเทศแต่ว่ามากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับจุดแล้วก็ทางเข้าของพายุซึ่งมันอาจจะมีการหักเหทิศทางของมันอีกได้
ฮะ ใช่แต่มันก็ต้องติดตามเพราะว่ามันก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงของมันอยู่ได้ตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ